อีกหนึ่งอันที่ต้องมาเตือนภัยก็คือ botnet ค่ะ เตือนภัย botnet กันมั่งว่ามองไม่เห็นแต่ว่าสามารถขโมยได้ทุกอย่างเลยรายละเอียดเป็นพันพือค่ะพี่ส้มโอไปติดตามได้ในช่วงของแหลงสักหิ้ดกับสาวนุ้ยค่ะ
ค่ะ
ของทุกคนอาจกำลังถูกใครบางคนสั่งงานอยู่ แม้ว่าคุณจะไม่ได้แตะมันเลย หรือถ้าเครื่องของคุณช้าแบบไม่มีสาเหตุ อันนี้ต้องระวัง เพราะคุณอาจกำลังเป็นทาสของ botnet โดยไม่รู้ตัวค่ะ
แหลงสักหิ้ดกับสาวนุ้ย
Botnet ค่ะ หรือเครือข่ายอุปกรณ์ที่ถูกแฮ็กและสั่งงานจากระยะไกล มือถือ คอมพิวเตอร์ กล้องวงจรปิด ไปจนถึงอุปกรณ์สมาร์ทโฮมทั้งหมดเนี่ยนะ จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นยนต์รับใช้ของแฮกเกอร์ โดยที่เจ้าของไม่สามารถรู้เลยว่าเรากำลังโดนควบคุมอยู่ ถ้าถามว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถขโมยข้อมูลส่วนตัว รวมถึงรหัสผ่าน สามารถขุดเหรียญคริปโต แอบใช้ทรัพยากรเครื่อง แล้วก็มีการส่งสแปม โจมตีเว็บไซต์ หรือหลอกลวงผู้อื่นในชื่อของคุณนั่นเอง รวมถึงจะมีการดักฟัง ดักภาพจากกล้อง IoT ด้วยเหมือนกัน อุ๊ย พูดแล้วน่ากลัวซะจริงๆ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็เลยเหมือนมีขโมยอยู่ในบ้าน แต่ว่าคุณเพียงมองไม่เห็น แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ วันนี้น้องสาวนุ้ยมีวิธีป้องกันตัวแบบง่ายๆ แต่ได้ผลจริง อย่างแรกเลยค่ะ ต้องมีการอัปเดตระบบปฏิบัติการ แอป และซอฟต์แวร์ให้ล่าสุด เปลี่ยนรหัสผ่านอุปกรณ์ที่เชื่อมเน็ต และตั้งให้มันแข็งแรงขึ้นมากกว่าเดิม รวมถึงการใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสที่เชื่อถือได้ ระวังค่ะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญ ระวังลิงก์และไฟล์จากคนที่ไม่รู้จัก รวมถึงการเปิดใช้ไฟร์วอลล์ ดูแลอุปกรณ์ IoT อัปเดตเฟิร์มแวร์ และเปลี่ยนรหัสผ่านเริ่มต้นทันที รวมถึงการเปิด 2FA ป้องกันบัญชีสำคัญเพิ่มอีกขั้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าทุกคนไม่ป้องกัน บอกเลยนะคะว่าเสี่ยงโดนยึดเครื่อง ล้วงข้อมูล และถูกเอาชื่อไปก่ออาชญากรรมได้ค่ะ เจอเหตุผิดปกติหรือสงสัยว่าจะถูกแฮ็ก ให้รีบแจ้งทันที สายด่วน 1441 หรือว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th ค่ะ อย่าลืมนะคะ เช็คอุปกรณ์ของคุณวันนี้ก่อนจะถูกควบคุมแบบไม่รู้ตัว อย่าปล่อยให้มิจฉาชีพล้ำหน้า แชร์คลิปนี้เตือนคนที่คุณรัก และอย่าลืมค่ะ กดติดตามเพื่อรับเตือนภัยออนไลน์แบบเข้าใจง่าย ปลอดภัยก่อนใครค่ะ บ๊ายบาย